หางต้นละ
ค่ะปู่
อ่า
จังหันเฮียนถึง
สามสองแปด
ค่ะเดี๋ยวค่ะปู่ สาม สอง หก ค่ะ
สองแปด
จับคู่แล้วบ่นี่ค่ะ
สามสองแปด
สามสองแปด
อันนี้มันเลขสามตัว
เลข
เลขสามตัวมันเลขบน
อ๋อ
อ่า
สามสองหก
สามสองแปด
สามสองแปด
แมน
ค่ะ
แล้ว หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
จับคู่
ค่ะ อ๋อเลขพวกนี้บ่ได้จับคู่บ่ค่ะ
บอบอบอ
โอ้มันก็หนึ่งสองสาม เจ็ดหกเจ็ดแปด หกตัวหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเลข เลขหกตัว เอามาจับคู่ค่ะจับคู่
อ่า จับคู่ สามสอง
สามสองค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
อ่าแค่นี้แหละ เป็นบนล่าง
ห้าตัวบ่ค่ะ ห้าตัวตัวบ่ค่ะปู่
ฮะ
ห้าตัวบ่ ห้าชุด
มีห้าตัวเท่านั้น
ห้าชุด
ห้าชุด
อืม
บนล่าง
อันที่สามสองแปดหนึ่งเจ็ดแปดนี่คือเลข
เลขไหน
คือคือเลขปูบ่ท่านให้จับคู่บ่นี่หรือให้สามตัวมา
ให้สามตัวมา อันที่จับปูลงไปนั่น
โอ้
มันแผ่ออกมาแล้ว
อ๋อ สามตัวนี่ก็จับคู่บ่ค่ะ สามสองหกสามสองแปดนี่
แมน
หนึ่งเจ็ดแปดนี่
แมนแมนจับคู่ลงไปแล้ว
อ๋อ
จับคู่ออกแล้ว
เอาใส่ละสองหกคือบ่มีค่ะปู
สองหกอ่ะ เอางวดบางหนึ่งอันเลยสามสองแปดนะเพราะว่าสามสองหกเสีย
บ่อ๋อปูว่าสามสองแปดบ่ ค่ะ
<laughs>
โอเค สามสองแปดกับหนึ่งเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ
แมน
อ๋อค่ะ
แปลออกมาแล้ว ไล่ออกมาแล้วมันได้อยู่
สามสองสามสองสองแปดเจ็ดแปด
ห้าหาง
แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ เนาะปูเนาะ
อ่า บนล่าง
ค่ะ
ที่เน้นๆก็คือ ตามที่จริงก็ให้หาใบลอตเตอรี่ไว้จาก ใบสองใบก็ดีคือกัน
ค่ะตัวใดค่ะ
เลขสามตัว
อ๋อเลขสามตัวสามสองแปดบ่ค่ะ
แมนแมน
อ๋อค่ะ
สามสองแปดกับ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปด
ค่ะ
อันอยากถือว่า ลังเทียเมื่อถือ
ค่ะ
เอ่อลังเทียงวดก่อนนั่นก็ ที่ให้ไป เก้า ห้าเจ็ดนั่นมันก็ออกมันก็ได้ห้าเจ็ดเนาะ
อืมค่ะ
อืม
วันนี้น่าจะถูกอยู่เนาะปู่เนาะมองๆล่ะ
อ่า
มองๆล่ะเจ๊แดงว่าถูกอยู่เด้
อันลาบอก
อืม
อ่า เอฟ ซี ทั่วๆไปในเด้อ
ค่ะ สาธุกับปู่เป็นได้หนาวบ่อยู่พุ่น
อ่า โอ้
บัดนี้
กำลัง
บัดนี้ลงคลิปไปเรื่องอันปู่
ภาวะอยู่
ลงคลิปไปเรื่องเฮ็ดศาลาอั่นชาวบ้านเพิ่นบ่ได้ฟังบ่
ฮะ
เพิ่นบ่ว่าจั่งใดบ่
บ่เม็ดกิริ
เพิ่นบ่ได้ฟังมั้ง เพิ่นบ่เบิ่งเจ๊แดงมั้ง
อ่า อ่า
เดี๋ยวสิเบิ่งส่วนน้อย
นอกจาก อ่านอกจากเจ๊แดงเซียนอ่านั่นให้
เพิ่นบ่ได้ยินปู่เว้ากับเจ๊แดงแล้วบ่ไปเว้าแนวนั้นแนวนี้บ่
นะ
เรื่องเฮ็ดศาลา
บ่นะ
เรื่องเฮ็ดศาลาน่ะ เรื่องปู่เว้าว่าบ่สร้าง
ว่าเฮ็ดอะไรอันเฮ็ดกุด
เออเฮ็ดกุดเฮ็ดกุดเออนั่นล่ะเฮ็ดกุดค่ะปู่
เฮ็ดกุดเฮ็ดกุด อ่าอ่าเฮ็ดกุด
อ่า
อันน่ะจะเปลี่ยนเสา เปลี่ยนเสาหกต้นอันนี้
ค่ะ เอามีคนโทรไปหาปู่บ่ให้เบอร์อยู่
อ่า เออ โตอยู่
มีมีมี
โตอยู่กะ เว้ยมันหลายตัวโพดเนาะมันจะเกี่ยวจังใด
ค่ะมีมี
จักสิจับหน้าจับหลัง
บ่เขาเจ้าโทรไปอัน อันสิทำบุญนำแหมมีบ่
โอ้มีมีมี
ค่ะ
มี
เบอร์โทรปู่เบอร์ใดฮะเบอร์โทรปู่
มีอยู่ เอา
เบอร์ใด
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองค่ะ
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดค่ะ
หกสี่เจ็ดหนึ่ง
หกสี่เจ็ดหนึ่งผู้ใดอยากทำบุญนำปู่เนาะพระมีชัยเนาะ
อ่า
พระมีชัย
แมนแมน
ถ้าผู้ใดสิอยากทำบุญนำปู่โทรไป ก็ได้เนาะค่ะ สร้างศาลาโอ้ยสร้างกุสร้างกุฏิกุฏิสิพังแล้ว
แมน เออตามกฎหมายอ่า
โอ้ยว่าถูกเลขว่า
ล้างแล้วอะไร
ถูกเลขว่างว่างนั่นว่าสิไปอยู่คันถูกเลขนั่นน่ะ ว่าสิไป
อ่า
ซื้อเสาให้อยู่ว่าซั่นเด้ อืม
อ่า
ซื้อแต่เสามันสิมีสร้างเฮ็ดบ่ล่ะปู่
โอ้ยบ่อึดสร้างอ่ะ
บ่
อืม
อ๋อแต่ขาดปัจจัยติ
เออขาดปัจจัย
อ๋อ
อ่า
ว่าสิซื้อเสาให้อยู่เสาจักต้นล่ะปู่อยู่นั่น
หกต้น
หกต้น
มันหักมันหักอันเสาหน้าหามันบ่มีปูนสีค้ำแล้วมันหักครึ่งไหม
ก็สิบ่แพงดอก
มันเป็นหักครึ่ง
เสาละบ่
มันเป็นหันหัน
เสาหกต้นเสาละต้นละเท่าใดห้าหกร้อยเท่านั้นล่ะมั้งเนาะปู่เนาะ
บัว
แม่นบ่
คันสามเมตรคันสามเมตรนี่มันก็ เม็ดละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อเขาขายเป็นเม็ดบ่ค่ะ
แม่น
อืมหน้าห้าบ่
หน้าห้า
อืม เม็ดละสองร้อยห้าสิบสามเม็ดก็สิ ไอ้ห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบหกต้น
อ่าเห็นว่า แม่น
หกต้นเจ็ดร้อยห้าสิบ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ก็สี่สี่พันกว่าเนาะปู่เนาะ
แม่น
ประมาณสี่พันกว่าบาท แล้วกันถือเลขว่าสิไปซื้อเสาให้อยู่
อ่า
ถือกิน
อ่า บัดนี้อัน อ่า หลังคามันนั่นน่ะมันกระเบื้องมันแตกแล้วเด้มันแตกมันนั่นมันหัว
อ๋อ จ้ะเอาซะเปลี่ยนเปลี่ยนสังกะสีสิดีกว่า
กระเบื้อง อ่า
มีเงินมีทองถือเลขละปู่
แต่ว่าเสี่ยวโลซิ่ง มันได้มากับเสี่ยวโลซิ่งนั่นแหละวะ
ถือเลขละสังกะสีดีกว่าแน่นอนกว่า
แม่นแม่นแม่น
โอ้สิ่งดีนอนกว่า
อ่า
งบบ่เกินแสนน่าจะแล้วนะ เอฟ ซีถูก
แม่น
เอฟ ซี ถือเลขนำกับร่วมบริจาค เนาะ
อ่า
คันเขาเจ้าบ่ถูกจักเขาเจ้าสิเอาไสล่ะเอ้ยร่วมร่วมทำบุญบ่ร่วมบริจาค
แม่นแม่น
คันถือเลขก็ร่วมทำบุญนำเนาะผู้ละร้อยสองร้อยไม่หมื่นคนก็ได้หลาย
แม่นแม่น แม่น
แสนอยู่เด้เนาะ ร้อยคนก็ได้แสนอยู่เดิผู้ละร้อยนั่นน่ะ
อ่า ครับ
ออกผู้ละห้าสิบผู้ละร้อยนี่
นั่นล่ะ
เนาะ สิได้สร้าง
คัน เลขมันเปลี่ยนอ่า วันที่ เอ่อวันที่สิบห้า วันที่วันที่สิบห้าที่โทรมาบอกไหม
ค่ะ ค่ะค่ะปู่
อ่า
กันค่ะค่ะ
คันมัน เอ่อคันมันฝันเปลี่ยนหวะ
ค่ะปู่
อ่า
สาธุค่ะปู่ขอให้ถูกขอให้ได้ปู่ได้กุฏิใหม่แน่เนาะผู้บ่ถูกถูกบ่ถูกก็ร่วมทำบุญได้เนาะเอ้ย
จ้าจ้า จ้า
ทำบุญสร้างกุฏินำปู่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแจ้งความประสงค์ไปที่เบอร์โทรปู่หรือว่า
แม่นแม่นแม่น
อั่นโทรหา จ้แดงก็ได้เนาะ ทัก LINE จ้แดงก็ได้อะ
จ้า
แค่นี้ล่ะปู่
แม่น
สาธุ
อ่า
ขอให้ปีใหม่มีความสุข
เออเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะสาธุ
เจริญพรปีใหม่เด้อให้
สาธุ
สบาย ให้มีความสุข
ค่ะ
ให้
สาธุ
โชคมีหมานตลอดไป
สาธุค่ะ
ตลอดปี
สาธุ
หกห้าเอออายุยาวๆ
สาธุสาธุ
เออ
สาธุค่ะปู่
เอาไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะก็ทุก
ค่ะค่ะปู่สาธุค่ะ
โรคภัยอย่างจะมาพาน มันหายอย่างจะมาพา
สา
ให้มีสุขตลอดกาลเออสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะปู่จงสำเร็จผลเนาะค่ะ
เจริญพร
สาธุค่ะ อวยพรมากก็ขอให้พรนั้นสำเร็จผลเนาะค่ะพรนั้นสำเร็จผลแล้วก็จงย้อนไปหาท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมได้ยินได้ฟังก็ขอให้อยู่ดีมีสุขตามที่ปู่อวยพรเนาะค่ะ เพศภัยอย่ามาก่ายไกลอันตรายอย่ามาพายเนาะค่ะก็ขอให้มี สุขีสุขขังมีสตังค์ใช้เยอะๆแน่นอนที่สุดคือสุขภาพ คนไหนป่วยจะรู้ว่าสุขภาพมันสำคัญแค่ไหน คนไหนที่ผ่านการ เจ็บป่วยผ่านการตายมาแล้ว จะรู้ว่าสุขภาพ มันเหนือสิ่งอื่นใด เหนือสิ่งอื่นใด เหนือสิ่งอื่นใดกว่าเงินค่ะ ขอมีสุขภาพดีเฮาก็มีแรงกายไปทำงานได้ มีแรงใจสู้งานได้ แล้วก็จะตนแต่ผู้ผู้เพิ่นย่างบ่ได้ผู้เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นบ่มีโอกาส เพิ่นบ่มีโอกาสคือเฮาเพราะฉะนั้นเฮาแขนขามือดีเฮาหาโอกาสให้ตัวเอง ด้วยการทำงานด้วยการสร้างสรรค์ ด้วยการคิดค้น หาเงินหาทองมาสู่ครอบครัว สู่พ่อสู่แม่ สู่ลูก สู่หลานกินนะคะ คิดหาทางคิดหาเงิน ให้คิดตลอดว่าจะไปหารายไหน จะไปหาทางใดสิไปหาจั่งใด ให้คิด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 คือกันในสมองเจ๊แดงแต่ก่อนนี่สิไปเอางานหยังน้อจั่งสิมีพอกิน เอางานหยังน้อจั่งสิได้เงินหลาย ค่อยไต่เต้าไป เออค่อยไต่เต้าไปเทื่อละหน่อย ค่อยคิดไปเทื่อละหน่อย ถ้าไม่คิดเลย มันก็จะอยู่ซื่อๆอยู่กับที่ เราต้องคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆว่า งานก่อสร้างตรงนี้รับจ้างเพิ่นมันได้แค่พอกิน เอามันไปบ่ได้ก็ทำอยู่นั่น แค่ได้กินบ่เป็นหนี้เพิ่นก็ดีแล้วได้อยู่กับลูกกับหลานอยู่กับครอบครัว ถ้าอยากดิ้นรนหลายกว่านั้นก็ ไปเมืองนอกเมืองนาขวนขวายบ่มีก็ต้องหา แต่ต้องดูผลว่าจะผลลัพธ์เป็นยังไง ไปนี่เราสิยืมเงินเพิ่นเท่าใด ไปแล้วมันสิได้บ่ต้องเสี่ยงงานทุกอย่างต้องเสี่ยง ต้องกล้าลงทุนค่ะ ต้องกล้าลงทุนตราบใดที่เรามีกำลัง ถ้าบ่มีกำลังทรัพย์สิไป ไปนอกได้เราก็ หาในประเทศงานใด งานใดต้องสืบเสาะหาแล้วก็คิดหาเดะ คิดหาแล้วก็สืบเสาะหานำหมู่นำพวกเนาะ ต้องอย่าหยุดนิ่ง ถ้าคุณหยุดนิ่งเมื่อไหร่หรือคุณพอใจในตรงนี้ คนอื่นเขาจะก้าวไปข้างหน้าก่อนคุณ เออเราก็อยู่ถอยหลังน้อยเนื้อต่ำใจ เออ สร้างมันเถาะสร้างมันเถาะเออ ไอ้ จนก็บ่รวยก็ตายคือเก่านั่นล่ะ นี่คือความคิดของคนท้อถอยเนาะค่ะ อืมมีก็สร้างมันเถาะบ่สะอื้นสะออนดอก มันว่า โอ๊ย อย่าเว้าจั่งซั้น หาโอกาสให้ตัวเองทำให้ได้ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ เจ๊แดงเป็นเบิดซุอย่าง เนาะเป็นหมดทุกอย่างทำเองทุกอย่างเลย ในเรือนในซานน่ะทำเอง เล็กๆน้อยๆฟืนไฟน้ำใน อิหยัง เฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ อาศัยใครได้ อาศัยมันสมองของเรานี่ เราทำไม่ได้เราก็ต้องเรียกคนอื่นให้มาช่วย เออเฮ็ดบ่ได้เหลือบ่ากว่าแรงคนอื่นมาช่วย ทุกอย่างทุกสิ่งต้องเรียนรู้เจ๊แดงอะเรียนเรียนตัดผ้าก็เรียน ตัดเองใส่เองได้ อืมสมัยก่อนเนาะ เออแล้วก็เรียนเรียนสระไดร์เรียนตัดผมเรียนสระไดร์ เรียนม้วนผมม้วนแกนม้วนโล่ เรียนนวดเอาหมด เออเรียนนวดแล้วนวดอะเมื่อยคือกันค่ะท่านผู้ชม <laughs> สิไปมันเป็นงานไม่ชอบไม่ถนัด เออที่กิ่งอยากจะเรียนอยากจะเรียนเรียนก็มาแล้วได้ใบประกาศสองใบพะนะนวดฝ่าเท้านวดตัวเออโก้หรูเด้ว่าเจ้าของสิ คิดมองตะกี้ว่าการนวดการหยังนี่อยากเป็นคือเพิ่นพอนี่เสริมสวยก็อยากเป็นคือเพิ่นคือจังโก้จังหรูคือสิมีเงินมีทองพอเข้าไปเรียนแล้ว จบแล้วออกมาจะไปสมัครงานตามร้านโอ้เงินเดือนก็น้อยค่าเช่าค่ากินอีก ถ้าไปเช่าเพิ่นโอ้ยน้อยว้าวทำงานงกๆๆเบิดมื้อ ยืดผมอันอันใดผม อยู่เบิดมื้อเออก็บ่ได้หลายเนาะเป็นอาชีพที่เหนื่อยแต่งานตอบแทนก็ไม่ได้เยอะเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เลือกเฮ็ดจะเฮ็ดจุดนั้นเนาะ มาทำงานสบายสบาย Jedank คนขี้คร้านเฮ็ดงานบ้าน สบาย กินอยู่นำเพิ่นเบิดทุกอย่างบ่ได้เสียอิหยังนี่คิดคิดแบบ Jedank ว่าคิดถูกบ่ คิดว่า เฮาไปเสริมสวยหรือไปนวดนี่ค่าเช่าค่าอยู่ค่ากินทำงานหนักตื่นเช้าค่ำมาโอ้ช่างเหนื่อยเหลือเกินดิ้นรนเงินหลายอยู่แต่เราต้องเสียค่าเช่าและค่ากินผลตอบแทนก็คือเก่าสู้มาทำงานบ้านเลี้ยงน้องเลี้ยงคนแก่ เออบ่ได้เราได้เต็มๆกินอยู่กับเขากินดีอยู่ดีนอนห้องแอร์ เออบัดนี้ก็ เลี้ยงผู้เฒ่าสบาย สบายหน้าที่เฮาทำ อยู่ในห้องแอร์การการอยู่การเป็นอยู่มันก็สบายกว่ากันอยู่ที่สบายสบายเลยเขาจัดให้เราอยู่ที่หรูหราเลยเนาะค่ะการไปเลี้ยงผู้เฒ่าเนาะเงินเดือนพัฒนาตัวเองได้จากถูกๆทำไงจะได้แพงคุณต้องไปเรียนเพิ่มเติมศึกษาหาความรู้จากเพื่อนหรือจ้างเขาเลย กะ ฟิชชั่นบ่เป็นก็ต้องไปเรียนฉีดยาบ่เป็นก็ต้องไปฝึกทำแผลบ่เป็นก็ต้องไปฝึกฝึกทุกอย่างในการดูแลผู้ป่วย เก่งกว่าพยาบาลอีกนะจะบอกให้ เนาะเก่งกว่าพยาบาล ก่อนเก่งกว่าพยาบาลจังไดติเพราะพยาบาล <laughs> เขาไม่ได้อยู่เคสอย่างเราเขาทำไม่เป็นนะบางคนนะทำไม่เป็นทำไม่เก่ง เราเฮามันมืออาชีพกว่าพยาบาลแล้ว เนาะเพราะว่าเราอยู่อยู่กับคนไข้ตลอดเวลาแล้วก็ทำกับคนไข้แต่พยาบาลเขามีหน้ามีหลายหน้าที่บางคนจะบ่เน้นหน้าที่จุดนี้เขาก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะ ทำไม่เป็นเหมือนคนที่ทำทุกวันแล้วก็ร่ำเรียนมา ดูดเสมหะ ดูดเสมหะออกจากปากออกจากจมูกเราทำไม่เป็นเราก็ต้องทำค่ะเอามื้อนี้มาเติมเต็มให้ท่านผู้ชมสำหรับคนที่น้ำยังไม่เต็มแก้วเนาะค่ะ ถ้าคนน้ำเต็มแก้วแล้วก็ออกไปก็บ่ว่าหยังเนาะเติมเติมเติมเต็มด้วย ให้ข้อคิดให้มันสมองให้เป็นวิทยาทานวิทยาทานในการดำเนินชีวิต ว่าเฮาสู่ชีวิต สู้ไปสู้ไปสักมื้อนึงมันจะสำเร็จผลถึงบ่ร่ำบ่รวยมันก็มีเงินกินเงินเก็บบ่ขัดบ่สนเนาะคิดให้เป็น คิดให้เป็นคิดให้ดีเอามาเบิ่งเลขกว่าสิเบิ่งเลขได้ Jedaeng คือเทศนี่คือให้วิทยาทานให้ ให้วิทยาทานเด้อค่ะ เป็นการให้ที่ได้บุญได้กุศลอีกทางหนึ่งเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยปีใหม่ถูกหวยไปนำกันงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านี้นะคะ อ่าพศสองสองและ Jedaeng ก็ตื่นพศสองสองเอาไปเบิ่งหวยนำกันงวดนี้ Jedaeng มีตัวมักเดี๋ยวบอกค่ะ นี่ค่ะ หวยปู่อำเภอสีชมพูเนาะค่ะสามตัวกะสามสองแปดหนึ่งเจ็ดแปดสองตัวกะสามสองสองแปด เจ็ดแปด แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งค่ะ Jedaeng มักตัวนี้ นี่เบอร์โทรเพิ่นค่ะผู้ใดสิร่วมทำบุญสร้างกุฏินำเพิ่นก็เชิญได้เนาะค่ะกุฏิเพิ่นบ้านเพิ่นห่างก็ตะเล็ดตนเพิ่นอยู่ชาวบ้านก็บ่มีเงินเนาะค่ะคือบ้าน Jedaeng คือกันเด้ วัดโรงเรียนก็บ่ใครมีเงินก็ได้อาศัยญาติโยมล่ะค่ะ เนาะ ผู้มีจิตศรัทธาอยากทำบุญ ซุมื้อก็ข้าวยากหมากแพงขัดสน เงินทอง จับจ่ายก็ยากเนาะค่ะ ซอยกันคนละเล็กละน้อยล่ะวัดโรงเรียนบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธา บาทหนึ่งก็เพิ่มพูนไปหลายดอกค่ะ ร่วมทำบุญนำเพิ่นได้ค่ะเบอร์โทรเพิ่นเบอร์นี้แหละเพิ่นอาจจะเอาเบอร์บัญชีให้ก็ได้ เนาะ ถูกเลขก็โอนไปได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสามสองแปด Jedaeng ขีดเส้นใต้ให้เด้อค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลาที ปีเก่าสวัสดีปีใหม่ เฮงๆรวยๆทุกทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ